สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่รถขุดขนาด 13 ตันครึ่งหรือว่าไอ้หนุ่มตี จากแดนมังกรนะครับ SANY SY 135C หรือว่า 135C ขุดเล่นงานปากบ่อครับ ว่า เจอดินแข็งแค่เม็ดเดียวน้อง ข้างล่างเป็นดินสมอง ว่าน้ำซับ CJJ นะครับ4สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำอิซูซุ K7V 63 คาวาซากินะครับ K7V เป็นปั๊มคาวาซากิ ตัวเดินคายาบ้า Japan เครื่อง Japan ปั๊ม Japan ตัวเดิน Japan อ๋อรถดำไหวไหมเดี๋ยวจะต้องไปดูครับ ดูอีกมุมหนึ่ง ค่อนข้างทุลักทุเล ช่วงล่างไบแท็ก70 เซนครับ roller 7ตัวอากาศข้างละตัว แล้วก็ roller บนอีกข้างละตัวนะครับเป็น8ตัว ประหยัดเชื้อเพลิงโอ้ใส่เยอะก็ไม่ได้นะ ทีมงานโชคมงคลครับ จัดให้ นะครับขุดน้ำพี่น้อง ค่อนข้างจะทำงานยากนะ นี่ ขุดไม่ได้ลึก หลอดไฟ LED ช่วงนี้ก็พายุเข้านะพี่น้อง มีฝนตกเป็นบางที่ โอ้ ครับ วิ่งดำสองคันเทกันตรงนี้เลย โอ้ อ๋อ จะขุดบ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่าครับเนี่ย สุดยอดครับสุดยอด ฮึบฮึบฮึบ ทางมันเปียกครับเป็นเลน กระบอกสีดำ <laughs> ข้างในจอทัชสกรีนหลอด LED ลายไปปิ้งลายแยกให้พร้อมครับ ตัวนี้นี่ชั่วโมงบินน่าจะ 2,000 กว่าแล้วมั้งครับ เดี๋ยวตามดูเรื่อยๆ นะ ถ้าขุด1 ไร่นี่ ลึกๆแล้วก็ ทำโรงงานน้ำดื่มได้เลยพี่น้องทำน้ำแข็งก็ได้ครับนะน้ำแข็งหลอด นี่ครับ น้ำใสมาก นี่ขุดวันเดียว ออกเต็มเลย หรือว่าจะเอาน้ำ ปลูกผักนะครับขายได้ เหมาะมาก ทำทาง โชคมงคลจัดให้ โซนอำเภอบ้านกรวดครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ บุกเรื่อยๆน้องนี่งาน ถืองานโตครับนะ ก็ถมตั้งหลายไร่ เดินบท เฟรมก็เป็นตัว X แล้วก็เสริมด้วยแผ่นเหล็ก2แฉกกันล้อนำเมื่อถูกใช้ไปด้านหน้า SANY ก็ดูแลโดย SANY ไทยยนต์นะครับ ท่านใดที่ต้องการนะครับดาวสัก 250,000ปัจจุบันมีตัวนี้อาร์มสั้นนะครับมีอาร์มสั้นกับอาร์มยาว แล้วก็ น่าจะมีโฉมใหม่มานะครับน่าเป็น140นะขยับขึ้นมานะ ได้ข่าวว่างั้นแต่ก็ต้องรอพี่น้องรอไปก่อน สวดทรงองค์เอวรอครับนะ ถือว่ารอนะ สำหรับหนุ่มตีดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดบ่อจริงๆก็ขุดได้สวยนะ แต่ว่าเจอดินสมองเจอดินกะทิและน้ำออก นี่เม็ดเดียวน้องเม็ดเดียว เห็นน้ำแล้วชอบนะ สักไร่หนึ่งล้วงดีๆนี่ แล้วก็เอาขึ้นมาสปริงเกอร์ ปลูก ผักนะพี่น้องผักล้มลุกหรือว่าจะปลูก กะเพรานางรักนะครับ ยินลาพวกนี้เพราะว่าเด็ดแล้วจะขึ้นนะครับ เหนื่อยหน่อยแล้วครับสำหรับโชคมงคลวันนี้ เดินบทเพราะว่า วิธีแก้ก็คือล้วงครับนะ เอาดินเปียกไปด้วย เราไปตากแห้ง โอ้ตะแกรงกรองดักฝุ่น ดูก็ถือว่าโอเคน้อง เริ่มตักละ2,490,000ครับรุ่นนี้ เครื่อง ลื่นครับ เดินเบาต้องเดินเบาครับ รถมันเบาต้องเบา รถเบาก็จะเจอลื่น เจอเลนก็ลื่นครับนะ JO8C เออูไหนสร้างเนาะเนี่ย สีม่วงก็เปื้อนหน่อยไม่เป็นไร รถดำก็ใช้เกานอกครับนะ นี่ฮีโน่ ดินสมองเปียกหนักก็จะหนักครับหนักใส่ไม่ได้เยอะ เอที่จริงถ้าทอยเอาน่าจะดีครับเนี่ย ทอยขึ้นไปครับ โอ้ สุโคยสุโคยอ้าว รู้สึกว่าจะมีฝนลงเม็ดนะพี่น้อง อ๋อเม็ดใหญ่ซะด้วย ผมจะหนีทันไหมหนีฝนทันไหมพี่น้อง รถอยู่ไกลด้วยครับ เอา ลงมาแล้วพี่น้อง ฝนตกครับเดี๋ยวไปเอาร่มมาจ้า ขอเวลาสัก10 นาทีนะเดี๋ยวรถออกไม่ได้พี่น้อง มาแล้ว เดี๋ยวเดินมาดันหน่อย อย่าเพิ่งตกนะเทวดา มาแล้วครับ เอารีบดันนะลูกพี่ ฝนมาแล้ว เม็ดใหญ่ซะด้วยครับ เอา โอ้ เออ โอ้โหฝาท้ายเปิดซะด้วย ทิดเลย โอ้ยลูกเห็บตกพี่น้อง โอ้ เฮียเบิ้ลละพี่น้องเอ้ย ลูกเห็บก็ตก อ่ะ อยู่ไม่ได้แล้วครับ เอ๊ะต้องเอาดินแข็ง ขูดออกก่อน อ่ะ เทเลยลูกเพ่ ไปหาร่มมาก่อนโอ้ เหยียบดินสมอง อู้มุนปุยเลยพี่น้องเอ้ย ไปหาร่มก่อน หาร่มเดี๋ยวจะไม่น่าจะวิ่งนะฝนตก ลั่นทุ่งครับ ลั่นทุ่ง แต่ว่าตกนิดเดียวครับ แล้วก็หยุด เดี๋ยวดูว่าจะมาอีกไหม ฝนมาเลยน้อง ขอตัวก่อน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ